นับนะ3 2 1โอเคเปิดมาแล้ว ตีดาบตีดาบ damage ตีตรงเลข3นะ damage ตีตรงเลข3
到你们了！万一千机，
ตีเลข3 damage ดาบจะตายแล้ว แมวไร้นามโดนลุมวิ่ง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 ฮิวฮิวแมวไร้นามแมวไร้นาม damage ลอยหลังนะอย่าเข้าไปคุกวงในนะสาด skill เข้าไป เดี๋ยวสักพักมันก็จะกลับที่เดิม โอเคกลับ damage กลับเลข3คนอื่นประจำตำแหน่งเหมือนเดิม ถอยถอยถอยมาเลข3โอเคตีพินสาด skill เข้าไปเอานะ ระวังวงจิวหลิงคนที่ตีใกล้อ่ะ
万一千机
สาดไปสาดไป มนุษย์โอสถบอสตีแรงขึ้นนะระวังคอยหลบ skill หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตีฮิวตีฮิว ฮิวหรือจิวหลิงก็ได้ตรงเนี้ยสาดเข้าไปเลย
一刀未尽，一刀又至。
เดี๋ยวนะบอสมันไม่เล็งใครแล้วเหรอ <laughs> damage เกินใช่ไหมบอสไม่เล็งแล้ว โอเคตีเลยตีเลยง่ายละ บอสตีแรงขึ้นระวังอันเนี้ย <laughs> เออบอสแบบบอสไม่วิ่งเล็งใครละ <laughs> วิ่งรอบเดียวพอ ถ้าพร้อมแล้วแท้งเปิดเลย
一刀未尽，一刀未至。
เตรียมเส้นนะ ใครมีเส้นไปให้ขาด ระวังพื้นหยินหยางด้วย ตีบอส ตีบอส อย่าไปอยู่หน้าบอส อยู่หลังบอสไว้ เห็นลูกน้องออก ลูกน้องออก ตีลูกน้อง ตีลูกน้อง เห็นลูกน้องตายแล้วไปตีบอส ตีหลังบอสนะ
百一，千机。
ยืนทำ damage ได้เลยตอนนี้
一刀未尽，一刀未至。
ใครที่เก็บโน้ตขึ้นแล้วนะ ดูว่าตัวเองหัวเลขอะไร แล้วก็ตรงกับโน้ตอะไร เหลืออีก18วิ10วิแล้ว เตรียมเข้า เข้าเลย เข้าเลย เข้าเลย
不错，此曲真是应情。
โอเค ยัดบอสได้
百一，千机。一刀未尽，一刀未至。
เตรียมมีเส้นนะ ใครมีเส้นไปตรงข้าม
破碎吧！
ให้ขาด ระวังพื้นหยินหยาง ระวังหยินหยาง ตอนนี้ตีได้อยู่ ตีได้ ตีได้
放光了，百一破碎吧，千机。
ลูกน้องออก โอเค ตีลูกน้อง ตีลูกน้องเสร็จกลับไปตีบอสนะ
安光啊，破碎吧！
บอส เดี๋ยวบอสเข้ากลาง ทำ damage ทำ damage ทำ damage โน้ตขึ้นแล้วนะ ดูว่าตัวเองเลขอะไรแล้วโน้ตอะไร อีก20วิ
千机，
10วิแล้ว เตรียมเข้า
在下的琴，
เข้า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 5วิแล้ว
无善无恶，唯愁知音而已。
天有清浊，道有正邪，怎能全然混淆不分？
โอเค
阁下的论
ulti ulti ulti
心中便已经倦，安静些吧。
如影随形。
ใครมีเส้นให้ขาด ระวังพื้นหยินหยาง ลูกน้องออก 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 นี่ยัดบอส ยัดบอส ตีหลังบอส ตีหลังบอส
一刀未尽，一刀又至。
นี่บอสเข้ากลาง ทำ damage ทำ damage
千机，一刀未尽，一刀又至。
โน้ตขึ้นแล้วนะ ดูบนหัว ดูโน้ต10วินะ เตรียมเข้านะ เตรียมเข้า เข้า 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 4วิแล้ว
不错，此曲真是。
รีด damage รีด damage
百一心机。
เส้นหลังแล้วก็ระวังพื้นหยินหยางนะทั้งเส้นทั้งหยินหยางระวังดูพื้นด้วย
安光了。
อันนี้ลูกน้องออกไม่ตีนะยัดบอสอย่างเดียว ยัดบอสยัดบอสอย่างเดียวเลย ระวังระวังหน้าบอส <laughs> ถ้านอนนี่เศร้าเลยนะ
心机，一刀未尽，一刀未至。
ไปแล้ว ถ้านอนเมื่อกี้เศร้าเลย
去在，你可还没
<laughs> หน้าบอสกี่คนนะ4 คน
春花秋月何时了？往事如天若飞鸿，宛若游龙。寒光尔，破碎吧！青云并月，流辉回雪。
อันนี้ยังไม่มีอะไรรีด damage ไปเรื่อยๆ
天若飞鸿，宛若游龙。还请各位以梅花寒光尔，破碎吧！
ลำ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 เราก็ไม่ทัน ตีเลขหนึ่งตีเลขหนึ่ง หนึ่งแล้วไปสอง โอเคหนึ่งไปสองหนึ่งไปสอง
百一心机。
ตีบอสตีบอส
天若飞鸿，宛若游龙。青云并月，流辉回雪。
เดี๋ยวถ้าพายุมาจะบอกก่อนล่วงหน้า
天若飞鸿，宛若游龙。青云并月，流辉回雪。天若飞鸿，宛若游龙。
อีก3 วิพายุมาเตรียมหลบเตรียมหลบ
歌罢必听影影乱，
หลบหลบออกมาแล้วก็วิ่งหาบอส
几时雪花散回雪，无影可觅。百一心机。
安光啊，破碎吧，流风回。宛若游龙。一夜惊鸿梦，一刀一
บอสจะเต้นเต้น
刀之仇。
บอสจะเต้น บอสจะเต้น รวมตีเลขหนึ่งรวมตีเลขหนึ่ง ไปเลขสามเลขสาม โอเคตีบอสตีบอสใครเลี้ยงลูกน้องแล้วเอามาที่บอสนะ
天若惊鸿，
3 วิพายุออก
歌罢碧天影影乱，五十红袖雪花散。
พายุ ระวัง หลบออกแล้ววิ่งเข้าบอส
天若惊鸿，宛若游龙。
ใครโดนลูกน้องเอามาที่บอสเลยนะ จะได้ตีไปพร้อมกันเลย
天若惊鸿，宛若游龙。
พายุเตรียมพายุออกพายุออก
歌罢碧天影影乱，
วิ่งออกแล้วกลับเข้าบอส
五十红袖雪花散。游龙。心灵变月，流风回响。
ลูกน้องลูกน้องใครโดนลูกน้องเอามาที่บอสเลยนะ ลากเข้ามาเลย
天若惊鸿，宛若游龙。
น่าจะได้เต้นอีกรอบนึงไอ้พายุลืม
五十红袖雪花袖举，
เต้นอีกรอบ
雪飘扬
น่าจะได้เต้นอีกรอบ
转成雾。
ไปตีตรงเลขหนึ่ง เลขสองเลขสอง
昔日奴家号曰一舞倾城，天月总算是名副其实的游龙。
อีก4วิพายุออก พายุออกระวัง เอา save ชีวิตก่อน
歌罢必天点影乱，五十红袖雪花散。天若激情，广众游龙。
ระวังพื้นแดงข้างหน้า
可命。
ไปเบาบางเหมือนหงส์ผ่านละ
这么快便走尽了。